ว้ายได้มาแล้วค่ะกับเซรั่มของมัทนานะคะ ครั้งแรกที่ดิฉันใช้ก็รู้สึกประทับใจมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภายใน 5 วันเนี่ยใบหน้าดิฉันจะสวยสดใสอย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่า โอ้โห ทุกคนค่ะได้มาแล้วค่ะ กับเซรั่มดอกกุหลาบมัทนาที่กำลังโด่งดังคือตอนแรกนะคะ ดิฉันก็แบบว่าจ้องจ้องมองมองอยู่ว่าเอ๊ะเราอยากจะเปลี่ยนครีมหรือว่าอยากจะเปลี่ยนใช้เซรั่มอันใหม่ คือปกติแล้วโดยส่วนตัวดิฉันไม่ชอบใช้ครีมนะครับเพราะว่ามันเหนียวเหนอะหนะก็เลยทักน้องคนหนึ่งเข้าไปเขาเป็นตัวแทนขายมัทนาอยู่ก็เลยสั่งมาทดลองใช้ดูวันนี้เป็นวันแรกดิฉันจะถ่ายคลิปวิดีโอไว้ว่ากี่วันถึงจะเห็นผลนะฮะดูแพ็กเกจจิ้งดูกล่องก่อนนะคะว่าสวยงามอลังการมากนะครับครั้งแรกที่ใช้วันนี้เลยนะครับเปิดเห็นกันสดๆเลย จะบอกว่าเนื้อเซรั่มเนี่ย มีความหอมหอมกลิ่นกุหลาบแบบเบาๆนะครับมันจะเป็นแบบว่า เป็นสีขุ่นๆเนี่ยจักน้อยเลยพี่น้อง แล้วมันก็จะมีความเข้มข้นคือตอนนี้ดิฉันมีปัญหาอยู่ เป็นสิวค่ะ เป็นสิวสาว สิวสาวอยู่จมูกนะคะ แต่ว่าก็ทาไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าจะทาโชว์อีก อันนี้เราถ่ายคลิปวิดีโอโดยที่ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ใด ๆ คือตอนนี้นะคะ พออายุเรามากขึ้นเนี่ย พวกริ้วรอยต่างๆ ก็จะตามมาค่อนข้างเยอะทั้งสิวทั้งริ้วรอยนะคะ ความคันความอย่างก็ตามมาเบิดเลย มือนี่เป็นมือแรกค่ะที่ใส่ เดี๋ยวเราสิมาเบิงว่ากี่วันนะคะ กี่วัน 5 วัน ถึงหามือบอมันสิเห็นผลบออย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่านะครับ แต่จะบอกว่าครั้งแรกที่ใช้ก็รู้สึกประทับใจมาก เนื้อเซรั่มเข้มข้น แล้วก็ซึมง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย เป็นคนที่บ่มักใส่ครีมเนาะมันก็เหนียวเนื้อหนะเนื้ออย่างนะพี่น้องเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะคะ กี่วันสิวดิฉันจะยุบนะแล้วเจอกันค่ะขอบคุณมัทนา